สวัสดีครับ พบกับช่องทนายเกรียงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทนายเกรียงก็กำลังจะเดินทางขึ้นกรุงเทพนะครับ จาก สุราษฎร์ธานีนะครับ ขึ้นกรุงเทพนะครับ โดยใช้ถนนสายล่างนะครับ แล้วก็มาพบ ขบวนธุดงค์นะครับ ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ซึ่งเราก็เคยได้ กราบไหว้ท่านมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมใช้ถนนหมายเลข สี่หนึ่งสามสี่ นะครับ มุ่งหน้าอำเภอหลังสวนนะครับ สายล่างนะครับ ก็พบกับขบวนของท่านนะครับ ตอนนี้ท่านได้เดินมาถึง อำเภอละแมนะครับ ใกล้จะถึง แยกละแมสายล่างนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีบรรดาพี่กู้ภัยนะครับ แล้วก็ ผู้มีจิตศรัทธามากมายนะครับ ก็มารอต้อนรับ หลวงตาบุญชื่นกันนะครับ ก็มีการซื้อพวงมาลัย มีการนำน้ำมานะครับ เพื่อจะได้ให้ท่านหลวงตากำลังเดินอยู่ครับ ครับเนี่ยครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ วันนี้นี่เป็นวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หลวงตาบุญชื่นได้เดินทาง ถึง อำเภอละแมนะครับ ใกล้ถึงแยก ละแมสายล่างนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศนะครับ แล้วก็ มีประชาชนสองข้างทางนะครับ มารอรับนะครับ ครับ มีรถ นำนะครับ มาอำนวยความสะดวกให้นะครับ อำเภอต่อไปที่จะไปก็คือ อำเภอหลังสวนนะครับ เนี่ยครับ ตลอดสองข้างทางตลอดเนี่ยนะครับก็จะมีข้างทาง บริเวณข้างทางก็จะมีประชาชนนะครับ มารอต้อนรับนะครับ ด้วยจิตศรัทธานะครับ เท่าที่ทราบข้อมูลก็คือหลวงตาบุญชื่นจะใช้ ถนนสายล่างนะครับ เดินทาง นะครับ ซึ่งถนนสายล่างเส้นนี้ก็จะไปถึงอำเภอหลังสวนนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ เนี่ยครับนี่เป็นแยกละแมสายล่างนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือ เข้า เมืองละแมนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปสถานที่ท่องเที่ยวครับ ไป ตลาดใต้เคี่ยมนะครับ แล้วก็สามารถไปถึงอำเภอ หลังสวนได้นะ ปากน้ำหลังสวนนะครับ เนี่ยครับ ก็ยังมีประชาชนมารอรับนะครับ ไม่ขาดสายนะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดเส้นทางนะครับ จุดมุ่งหมายของหลวงตาก็คือไป ยังจังหวัดเชียงรายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทนายเกรียงก็ขอจบการอัปเดตนะครับ การเดินทางของ การเดินทางธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นไว้เพียงเท่านี้นะครับ